อ่ะมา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  Xin chào Việt Nam fan <laughs> มันไปยาก Xin chào Việt Nam fan Chào mọi người mình là Engfa
ช้า
ฮะ
ต่อสิ
Xin chào เวียดนาม Chào mọi
เหนื่อย
Hi I'm Charlotte Austin <laughs> ง่ายกว่า เจ้าเดี๋ยวขอไปนี่ก่อนได้ไหมล่ะ Chào mọi เงินมินล่าชาลอตค่ะ
เอียนจึงเหมือนคงกับเหยาหยาคิดถึงพวกเราไหม
เย่เย่เย่
มาเจอกันนะคะ
เย่เย่
แม้จะติดขัดแต่ก็ให้ในความพยายาม
ไม่มันจะมีคำหนึ่งที่มันจะพูดยากนิดนึงไงถ้าเป็นคนไทยก็จะรู้สึกว่าคำนี้มันค่อนข้างที่จะแปลกๆนะคะสำหรับคำว่าเจ้าหมอยเงยเนี่ยนะคะ มันก็จะ
ผมต้องห่อลิ้นตลอดเวลา
มันต้องจะแบบมันจะต้องพูดเร็วๆนิดนึง